အဲ အဲ့ဒီလဲပွေခုတာနော်အခုတဲခေါ်ပါလဲလာနော်အဝဲ သူ့ဒူရတမညာတဲ့ဘာလို့ဘာခုတာတော့လူညာတညိုင်နေလေပွေနာနေတနော်တို့ကြည်တိဖာဟိုတော့တတ်နေနော်ဆံဝလာလေတမှုပေါ်တော့ဆောဟောအာအာနော်ဘာလေကလဲနော်လေလေလေ အေးမေတူခုတာဆိုင်ဒိုဒိုခွာတော့ဘူးတော့ဝဲဒီဘာတော့ကနော် สองห้าเก้าครับ อันนี้อันนี้ขายหรือยังไงครับเนี่ย อ๋อขายเนาะ <laughs> ตากระตุกนะครับ ကဲနေရပဲဟဲဆိုရတာလီနော်ဒီကရယေယေတဲ့အဝဲကြီးလဝသူဝေသာဝမှာခုလဝဲတာနော်
တဘလစီဘာလာတ မ
อืมแต่ครับว่าปากกาชนแล้วตัดสิ
အပေါ်အပေါ်လာ
อืม ยังราคาเดิมไหม
ได้ราคาเดิมไปก่อนเนาะ พี่ก็จะได้บริจาคกับร่วมกับเราด้วยนะ ค่ะค่ะได้ค่ะ
คือตาเดียวเผื่อมีมีดูความแบบว่า
ว่ามาอย่าว่ามาคุยว่า မျိုး
ดูต่อ ถ้าเป็นว่าดูเอาไปดูดู แต่ใครดูโอ้ เยี่ยกับความเหลืออยู่มาเถอะน่ะ อ๋อรอก็ อะไรเยี่ยกับความ แต่ใครพอที่พอทีเนี่ยเนี่ยไปคือแบบนี้
โอ้โห
มันมาคือว่าคุณจริงนะ
ข้าวหอมมะลิ
อืม
คือหมอ
คนไหน
เยี่ยบะเต็ม
อ่ะก็ต่อเยี่ยมอ่ะ
อ่ะพ่อต่อเยี่ยบะ
จะคิดที่เหลือไม่ใช่
เยี่ยบะโลละหกบาท
เยี่ยมบา
เยี่ยบะที่เหลือนี่คือ
เอา
เท่าไหร่นะ ห้าบาท
พอดี พอดี พอดีเตรียมไว้ห้าร้อยสี่สิบเป๊ะเลยอ่ะ
เดี๋ยวมาเปิดให้ เดี๋ยวมาเปิดให้
อะไรคือจาใช้ล่ากันแล้วเลยคือ
เออ
ตัวเราแต่ละมา ว่ากีที่เยอะว่ะนะเราพูดเราไว้ที่ เอาไว้ได้ปุ๋ยท่อเยอะบาเลยเนาะตัวชั่วโมงแต่ละเต้นี่เยอะปอลุยชีหรอ เอาไว้ ตัวไว้ได้เยอะปอลุยชีต่อเยอะบะ อาโคตานี่เมื่อกี้ที่เยอะบะเดี๋ยว เป็นมันเรียกมาดำก่อน พันสองร้อย พันสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
เยี่ยบะ
ว่าคืออะไรที่ตำรวจที่บอลลุยเยอะบะ ตอนนี้คือมัวดามาถึงเขาช่วยได้หรออ๋อ มาหรือเปล่ามา อ่าคือแต่ละปุ๋ยท่อตะกร้าเฉยหรอ
ลดให้ห้าบาทได้ไหม
ห้าห้าบาทจะได้
ไม่ใช่ไม่ใช่เจ็ดสิบห้าบาทลดให้ห้าบาท ฮะ
นี่นี่นี่เดี๋ยวนะ
ได้นะ
ห้าบาท ใส่เยอะบาทเลย ส่วนส่วนอันนี้ในราคา ห้าร้อยสี่สิบนะสองห้าห้า
อันนี้ที่เพิ่ม
ส่วนอันนี้ที่เพิ่ม โอเค มันจะมีเหรียญด้วยนะ มันมีเหรียญด้วยนะ
บ้าบ้า
กินเลยจ้องนี่แบบกูเอาไว้ที่ อ่าหลอดที่ คือการไปดูเขาดูดู
แต่ว่ามีมาหาวันนี้มาก่อน
เมื่อก่อนนี่มีมาแล้วอาเต้ที่นี่อาปุยเรื่องกับบ้านเดียวคุณหมอแต่ไม่ได้พอเลยคือตานี่กาเราเยอะ
แต่ไม่กาหรอก
คือตาแล้วนี่กาเราเยอะเราจะรู้ยังเยอะ
ถ้าใครก็ตั้งมาตรฐาน
เออ กว่า เอ๊ะแต่ตอนนี้ไม่ทำมีอย่างนี้แต่เราถ้าพูดยอมว่าไหมนะ เออ
อันนี้ข้าวเก่าข้าวใหม่เนี่ย
โอเคเลยเจ็บ
อันนี้ข้าวเก่าครับ อันนี้ข้าวเก่าเนาะ
ดูกันเลย
เก่าเนาะ
แกเอาไว้ดา ก็เวอุตาวิธีเนาะแต่ง่ายเขาเนี่ยเนี่ยนะ รวยดันพวกมีตำรวจที่ป้อนนุ้ยที่เราเย็บอะ ตำรวจที่ป้อนนุ้ยที่เย็บอะเนาะเอาไว้ได้เมื่อดาบัตถุเท่า ตาไปจีดัวค่ะเย็บป้อนลุยชีเนาะกบเราเนี่ยไว้ช้าในว่าเย็บป้อนลุยชีแต่ว่าใหญ่นะตาให้อาเท่าเราเย็บอะเรามาได้บ้านเลยเนาะก็ไปไว้ได้ที่กี่เย็บเย็บเนาะ ที่กี่เย็บเย็บเนี่ยลาปุกีตะกยาเนี่ยที่เราได้ปเตตุกเนาะเมื่อดาคุยสุดโชเวดาลักจากกีลาปุกุครอบเลยตาลูดูอาคูเนี่ยมาได้บ้าเนาะอาคูตาเนี่ยเมื่อดาถือเท่าดาเราเดบ้าที่กี่เมื่อดาจีเตตะกยาคุยก็เนี่ยเป็นนี่ไงไปให้คุยกับเวดาขี้ยเยขี้เนาะปาพวกแค่ละเกเวดาเซกยาเยขี้เยเนาะอืมเอาไว้เนี่ย อาดิญอนเนื้อตัว ปะจาเฮตุนี่กี่เนาะ ปะจาเฮตุนี่กี่แพ้หน้าปูทองเนาะ อาคูตาเนี่ยปะตอนเราปะกาวไม่ตอนเรากาปูกับบ้ากาบี้ติชิญาที่ช่วงตาเนี่ยมีบ้างงานกับว่ากาที่ เออบ้างงานกับว่ากาที่มาที่หรือเปล่า เนาะอาคูตาเนี่ยปะมาญอญอใจหรอเนาะบ้านเรามีบ้าก็ตู้ดูที่ว่าหมายมาหรอไอ้ที่ให้ที่ลีให้ที่รอลิเนาะโอเคตาเลย เปียญอจมูกปอติดฟ้าตาอุตาใจหรอเนาะเอาไว้ไม่ไว้ได้ตาอุตานะคะเลยไปให้คุยกับเราอุตากับลองดอลีนี่หรอเนาะแต่ตัวตั้งมีอย่างนี้นะ
เนด้าเจบาตับลือเนี่ยบาตับลือว่าปฏิกว่าเนาะเลยอยู่ขอว่าได้ที่ตามาเจอมาเจอว่าพวกลูกคนละกันเนี่ยแกเราได้เป็นเม็ดเนี่ยแกเราตั้งที่ตาบาฟันลูกพายาเนาะ နဘူးစာမဲအိုဘာနေအဒီကနဘူးစာလောနဘူးစာမဲအိုဘာနေတာမာကနေတညောပါဒီအဘုနေဒီမှာကြောတာကပိုင်နေကဲတော့ဝဒတာဘတာဖခါတော့ညာပစလူဘာစုကောကတဲ့ဆရာဆိုရသူကောဒီကောနော်တဲ့ကေ
นี่ตั้งกับมูลเพิ่งมาเตอร์เทหรอตาตื้อ